ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าทุติย อุปัฏฐากสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ไม่ควรเป็นผู้ที่ดูแลคนไข้ เนื้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้ต้องประกอบไปด้วยธรรมห้าประการ ถ้ามีธรรมห้าประการเหล่านี้ก็ไม่ควรที่จะพยาบาลภิกษุไข้ อันนั้นก็คือหนึ่งไม่สามารถที่จะเป็นผู้ที่จัดยาได้ อันในประการที่สองไม่ทราบสิ่งที่เป็นสัปปายะ และสิ่งที่ ไม่ใช่สัปปายะ นำสิ่งที่ไม่เป็นสัปปายะเข้าป่า และ นำสิ่งที่ เป็น สัปปายะ ออกไป ในประการที่สามเห็นแก่อมิตรพยาบาลไม่มีเจตนาที่จะเป็นผู้พยาบาล คือเห็นแต่ สิ่งของ ที่ตนเองจะได้ ในประการที่สี่รังเกียจที่จะ นำอุจจาระปัสสาวะอาเจียนหรือว่าน้ำลายออกไปทิ้ง ห้าไม่สามารถชี้แจงภิกษุไข้ให้เห็นชัด ชวนให้ รับการประพฤติปฏิบัติตามได้ เราให้ คนไข้ให้มีความอาถรรพ์ให้มีความกล้า ไม่ปลอบประโลมไม่ทำให้ร่าเริง ตาม ให้ผู้เจ็บป่วยนั้นได้ มีมีความร่าเริงบันเทิงใจ คือไม่ให้วิตกเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเอง ข้อความเหล่านี้ก็มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัญจการนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่หน้าที่ สองร้อยสี่พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาการที่จะพยาบาลผู้ป่วยหรือว่าคนเป็นไข้ ละก็ผู้เป็น มีหน้าที่พยาบาลก็ต้อง รู้จัก จัดยา ดูแลยาให้กับผู้ป่วย แล้วก็ อะไรเป็นสิ่งที่สบาย สำหรับผู้ป่วยก็ต้องจัดหามา แล้วก็ ไม่เห็นแก่ ค่าจ้างหรือว่าอามิสสินจ้างที่จะ ดูแลผู้ป่วย คือต้องทำด้วยเจตนาดี เอาบุญเอากุศลอย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นจะดีกว่า แล้วก็ไม่รังเกียจอุจจาระปัสสาวะแล้วก็เสมหะน้ำลาย แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยนั้นมีความบันเทิงใจ ไม่ทำให้ผู้ป่วยทุกข์ใจ อันนี้ก็เป็น ข้อธรรมที่